ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนู ประจำวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากราบสวัสดีปีใหม่กันทุกท่าน ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาในปีใหม่นี้ ปีเสือทองนี้ขอให้มีแต่ความเจริญเจริญและก็เจริญนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับนะอ่าก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเรียนน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้นะครับเอาละเรามาเริ่มกันเลยชาวราศีธนูนะมีดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระเสาร์ นะ ก็เป็นเกษตราธิบดีเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองเนี่ยค่อนข้างที่จะ มากมายเลยนะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จคิดถึงเรื่องการเงินก็ได้เงินได้ทองนะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองก็ ก็ดีมากๆนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะยังไงบ้างให้ไพ่ช่วย นะครับตอบนิดนึงโอ้โหนะได้ไพ่ภูมินะครับคือไพ่นี้เป็นไพ่ที่ทำอะไรไว้ก็จะได้สิ่งนั้นนะครับ เหมือนเราปลูก ต้นมะม่วงเราก็จะได้ต้นมะม่วงเราปลูกข้าวเราก็ได้ข้าวนะคือเป็นการเหมือนบอกว่า รายได้ของคุณเนี่ยจะเกิดจากที่คุณเริ่มตั้งแต่วันนี้ นะเป็นเป็น อะไรอยากจะคิดทำอะไรเนี่ยก็ลงมือทำนะบางคนอยากจะขายของออนไลน์ก็เริ่มคิดเอา ติดต่อแพลตฟอร์มลักษณะต่างๆหาของมาลงขายออนไลน์ลักษณะประมาณนี้นะซื้อข้าวซื้อของไปขายตามตลาดนู่นนี่นั่นคิดอ่านจะขายของกินขายน้ำคูมันออกได้หมดเลยอ่ะนะก็คือตอนนี้เป็นจังหวะที่ดีการเงินการทองของคุณเองจะประสบผลสำเร็จเนี่ยนะก็มาเตือนในลักษณะที่ว่าในเมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ยจะเป็นเกษตราธิบดีถึงปีหกหก คุณต้องคิดแล้วว่าคุณจะทำอะไรคุณถนัดอะไรคุณชอบอะไรนะและสิ่งที่คุณชอบเนี่ย นะเราต้องดูตลาดด้วยนะไม่ใช่ว่าคุณชอบส่วนตัวของคุณเนี่ยแต่คนอื่นไม่ชอบด้วยเนี่ย <laughs> ก็ไม่ได้นะนะเราก็ต้องเอ่อมันต้องวินวินเนี่ยเราชอบด้วยแล้วก็คนอื่นชอบด้วยมันธุรกิจมันถึงจะไปได้นะแต่ถ้าเกิดเราเอาแบบว่าตามใจฉันลักษณะอะไรประมาณนี้คือบางทีมันก็ไม่ได้นะ <laughs> มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้เราเอ่อไม่ได้ตามเป้าก็ได้นะแต่ไพ่นี้เป็นการบอกนะครับว่าถึงเวลาแล้วที่ชาวราศีธนูคุณจะต้อง หารายได้ในลักษณะต่างๆนะทำให้มันก่อเกิดเงินก่อเกิดทอง และมันจะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับนะในอนาคตทำให้คุณเองมีการเงินการทองที่มั่นคงนะลองคิดดูว่าทำอะไรได้บ้างก็ก็ให้ให้ลงมือทำแล้วคุณก็จะปังปุริเยการเงินการทองคุณก็จะเข้ามาไม่ขาดสายนะเอาละต่อไปนะเรามาดูกันดาวเจ้าเรือนคู่ครอง นะดาวเจ้าเรือนคู่ครองตอนนี้ก็อยู่ในกระเรือนกระดุมพระก็ถือว่าสุดยอดเลยแกนะปัตตานีกระดุมพระได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างนะนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปสำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะเนื้อหอมมีคนแวะเวียนเข้ามาขายขนมจีบเยอะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็จะเป็นช่วงที่เติมความหวานให้แก่กันนะมันก็จะทำให้ความรักเราเนี่ยสดใสมีความสุขอะไรประมาณนี้หรือได้รับเงินได้รับโบนัสได้รับ อะไรประมาณนี้นะแฟนก็มีรายได้นะหรือตัวเราได้รายได้จากแฟนอะไรประมาณนี้นะก็ก็ถือว่าดีนะเดี๋ยวเราดูซิว่าไพ่อยากจะขยาย ยังไงบ้างให้เรื่องคู่ครอง นะครับ อ่ะได้ไพ่พระสุรสวดีนะครับ แน่นอนเลยนะเอ่อถ้าคือไพ่นี้เป็นไพ่ปัญญานะเป็นไพ่ที่รอบรู้นะครับ ใครก็แล้วแต่เรื่องความรักเนี่ย นะคนที่เข้ามาในลักษณะ อะไรก็แล้วแต่นะก็ให้คุณพิจารณาจากความเป็นจริงด้วยรอรวยโสด มีจริงไหม นะสวยรวยโสดมีจริงไหมพิจารณาด้วยเพราะช่วงนี้คุณเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มากๆเลยบอกได้เลยว่าชาวราศีธนูเป็นหนึ่งในราศีที่มีเสน่ห์มากๆในช่วงของนะครับสองสัปดาห์นี้นะเพราะปัตตานีกระดุมพระเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะแต่ทีนี้การที่ได้ไพ่พระแม่สุรสวดีเนี่ยท่านเป็นผู้ชำนาญการทุกสิ่งทุกอย่างเลยในโลกนี้ท่านเก่งมากสวยเก่ง perfect ทุกสิ่งทุกอย่างทีนี้ไอ้คนที่เข้ามาเนี่ย นะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ที่ผมเจอประจำเลยนะ ถูกสเปคทุกอย่างดีทุกอย่างแต่สิ่งที่ไม่ดีคือมีภรรยาแล้ว <laughs> มีสามีแล้วเนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นในเรื่องของชู้สาวไปล่ะทีนี้อ่าอันนี้ไพ่นี้เป็นการบอกว่าถ้าเกิดความรักที่เข้ามาเนี่ย นะคุณลองดูดีๆว่าเขา perfect ขนาดนั้นเนี่ยเขาโสดจริงหรือเปล่า นะ เพราะนี่ถือเป็นไพ่ที่ perfect เลยนะ อ่าถ้าโสดจริงคุณก็ดูใจคบได้คุณก็จะมีความสุข happy แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่โสดจริงเขาแค่ผ่านมาเย้าเล่นหยอกเล่นก็อย่าไปยุ่งเลยก็อาจจะแค่คุยกันได้นะแต่อย่าถึงขั้นที่แบบว่าเลยเถิดอะไรประมาณนี้นะ ประมาณนี้เอาละส่วนคนที่เป็นโสดต่อเป็นโสดจริงๆนะอันนี้คืออยากจะมีแฟนจริงๆนะ ไพ่นี้ ก็อธิบายแล้วว่า <laughs> เป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของความชำนาญการพิเศษใช่ไหมนะคุณก็จะต้องไปดูคลิปนะใน YouTube ก็ได้โคลมิตจีบหนุ่มจีบสาวนะจีบสาวยังไงให้เขาปฏิเสธไม่ได้อะไรเงี้ยนะหรือสาวอ่อยยังไงนะให้เขาเห็นเราเลอค่าแล้วมีอะไรประมาณเนี้ยคือมันต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับลองลองดูเขาเรียกว่ากลเม็ดต่างๆเกี่ยวเรื่องของการมัดใจผู้หญิงผู้ชายอะไรประมาณเนี้ยนะจะช่วยทำให้คุณมีความรักที่สดใสนะอะไรประมาณนี้นะก็เป็นความชำนาญการพิเศษนั่นแหละก็คือแบบแหมเราอยู่เฉยๆจะรอให้ราชรถมาเกยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเออเราก็ต้องทำให้มันมีทำให้มันเป็นเราก็ต้องบริหารเสน่ห์เราอะประมาณนี้นะก็ความรักเราก็จะโอเค รวมทั้งคนที่มีแฟนด้วยนะเติมความหวานให้กันนะเขาเรียกว่าใช้จิตวิทยาในการดำเนินชีวิตบางครั้งมันอาจจะฝืนใจนะ เช่น ทำสามีทำงานมันเหนื่อยๆเอาน้ำให้กินอย่างเงี้ยแล้วก็ถามเหนื่อยไหมคะนู่นนี่นะอะไรเงี้ยโอ้โหมันได้ใจคนนะถึงแม้จริตนิสัยเราจะไม่ใช่แหละแต่มันเป็นจิตวิทยาในการครองเรือนอ่ะ มัน <laughs> ก็ต้องมีให้กันใช่ไหมไม่ใช่โอ้โหเจอหน้าโอ้โหแบบตึงๆใส่กันอย่างเงี้ยมันชีวิตมันก็ไม่มีความสุขหรอกนะอะไรประมาณนี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูเรือนการงาน นะก็กัมมะ วิ่งเข้าไปกระดุมพระก็งานเยอะงานมากงานดกนะมี connection ต่างๆทำนู่นทำนี่ก็ได้รับการตอบรับการงานก็มีความมั่นคงในลักษณะต่างๆทำงานเก่งทำงานดีใครๆก็นึกถึงเราเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากจะ เสริมเติมไงให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะโอ้เขาเรียกว่าไพ่เป็นลักษณะไพ่อินทา นะไพ่เนี่ย เป็นการลักษณะอย่างนี้นะ อาชีพบางอาชีพเนี่ยต้องต้องตัดสินใจเร็วนะอย่างเช่นเทศกาล นะปีใหม่นะเราจะค้าขายเราก็ต้องไป ต้องตัดสินใจไวเลยอ่ะอาจจะไปขายน้ำอาจจะไปขายลูกชิ้นหรืออาจจะไปขายอะไรก็ได้ตามจุดเทศกาลต่างๆอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่าตัดสินใจไว นะคุณก็จะได้เงินเพราะว่าของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราจะรอแบบว่าให้พร้อมเลยมันไม่ได้ นะมันจะต้องเป็นลักษณะโฉบฉวยโอกาสช่วงชิงโอกาสนะคุณลองพิจารณาดูเพราะไพ่นี้เป็นไพ่อินทาเป็นการลงมืออย่างรวดเร็วและฉับพลันนะหรือเราคิดจะทำอะไรนะก็เป็นการเตือนในลักษณะว่าคุณอย่าแค่คิดคุณอย่าเออระเหอรอยชายคิดแล้วก็คิดอยู่นั่นแหละคิดไม่ได้ทำสักทีนะ คิดแล้วก็ต้องลงมือทำเป็นลำดับขั้นตอนไปนะขั้นแรกทำให้ผ่านแล้วทำขั้นสองต่อไปอย่างนี้ไม่ใช่ว่ารอนู่นรอนี่รอนั่นไม่ใช่นะคือไพ่เป็นการเตือนว่าให้มีความกระตือรือร้นนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานของคุณและถ้าเกิดเราได้รับโอกาสได้รับมอบหมายที่ จากหัวหน้าหรืออะไรเงี้ยแล้วเขามีกำหนดเวลานะให้คุณรีบทำและอาจจะส่งก่อนสักวันสองวันก็ได้คือเป็นการโชว์ศักยภาพว่าผมมีความกระตือรือร้นนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานที่หัวหน้ามอบหมายให้ทำงานในลักษณะต่างๆอะไรประมาณนี้คือโชว์ให้รู้เลยว่าเราเนี่ยมีความทะเยอทะยานเรามีความตั้งใจจริงที่จะ ทำงานตรงนี้นะนะถ้าเป็นคนค้าขายก็ ก็ take care ลูกค้าถ้าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของการซ่อมหรือบริการต่างๆก็สร้างความประทับใจอย่างเงี้ยนะการงานคุณจะดกมากจะปังเลยนะคือทำให้เขาเห็นว่าคุณเนี่ยทำงานไวคุณทำงานมีความกระตือรือร้นแล้วคุณเห็นเขาเรื่องของเขา เป็นเรื่องที่คุณแคร์อะไรประมาณนี้คุณจะประสบผลสำเร็จนะครับในช่วงสองสัปดาห์นี้สำหรับชาวราศีธนูก็ก็ถือว่าไพ่สามใบนี้นะครับนะก็ดี ดีเลยนะนะครับเนี่ยเนี่ยใบแรกก็ให้เริ่มลงมือทำใบสองก็ใช้ความรู้ความสามารถใบสามก็ความรวดเร็วนะครับในการดำเนินทุกสิ่งทุกอย่างนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะและท่านใดถูกใจมากเข้าไปอีกก็สามารถร่วมเป็นผู้มีคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะยินดีเป็นอย่างมากก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ